ชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ ดวงชะตาในเดือนพฤศจิกายน 2566 เดือนที่ดาวเกตได้ย้ายไปทับลัคนาราศีของคุณเป็นที่เรียบร้อย ดาวอังคารได้ย้ายนะครับเข้าเรือนเกษตราธิบดี นะครับเล็งไปยังลัคนาราศีพฤษภดาวอังคารเข้าเรือนคู่ครองเป็นที่เรียบร้อย ชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนพฤศจิกายนนั้น จะมีความสำเร็จที่ดีที่ ยิ่งใหญ่ในเรื่องของงาน หรืออย่างน้อยที่สุดคือคุณมองเห็นลู่ทางและโอกาส ในการที่จะต่อยอด ในเรื่องของการงานได้อย่างดี ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน ทั้งทางตรงและทางลับ นะครับอย่าลืมนะครับว่าดาวพฤหัสนั้น เป็นราชาโชคแต่ก็ยังไปอยู่ในเรือนวินาศ ส่วนราหูที่ย้ายมาตั้งแต่17ตุลาคมนั้นไปโยกหลัง ราหูที่อยู่ตรงเนี้ยมาจากเรือนการงานงานคุณจะสำเร็จดี นะแต่ราหูคือเงา ก็มีทั้งงานที่สำเร็จแบบเปิดเผยได้ กับบางอันก็ไม่ควรเปิดเผยนัก นะครับนี่แหละคือนัยยะสำคัญของชาวลัคนาราศีพฤษภ อย่ากันนั้นเลยนะครับในเดือนที่ซินแสหมิงได้พยากรณ์ให้ฟังตรงนี้คือ เดือนพฤศจิกายน ดาวการเงินของคุณนั้นถือว่ามีรายจ่ายจุกจิกค่อนข้างจะเยอะ และก็จะมีความจุกจิกเกี่ยวกับเรื่องของบริวารอยู่ไม่น้อย ต้องแยกให้ออกนะครับในส่วนความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนอันนี้เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้ว แต่ไอเรื่องที่บริวารจุกจิกก็เป็นส่วนที่จุกจิกนะอย่าเอามาปะปนกันเดี๋ยวจะงงอ่ะทำไมเมื่อกี้บอกว่าผู้ใหญ่หนุนแล้วทำอ่ะก็มันเรื่องผู้ใหญ่ก็ผู้ใหญ่บริวารก็บริวารอยู่วะ นะครับ เดือนเนี้ยคุณจำเป็นต้องระมัดระวังเรื่องของบริวาร นะครับดูให้ดีแล้วกันถ้าจะมีใครมาช่วยงานหรือแม้แต่มาร่วมงาน นะนี่คือสิ่งสำคัญนัยยะสำคัญแต่ทั้งหมดทั้งมวลซินแสหมิงถือว่าเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่หาเงินหาทองได้คล่องตัวดีอยู่ แล้วก็จะเป็นเดือนที่คุณเองนั้นมีโอกาสจะต้องเดินทางเพราะงาน แต่ก็เป็นการเดินทางที่นำพาความสำเร็จมาให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เด่นชัดเหลือเกิน นะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ นั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าดาวอาทิตย์ นะครับดาวเจ้าเรือนพันธุ ย้ายมาเล็งลัคนาราศีพฤษภ งานใดที่ต้องสัมพันธ์กับบุคคลในครอบครัวก็มักจะนำพามาซึ่งสิ่งที่ดีด้วยหรือคนในครอบครัวเข้ามาสัมพันธ์ในงานก็มักจะนำพาสิ่งที่ดีเข้ามาด้วย แม้อาจจะมีปากเสียงหรือทัศนคติข้อคิดที่ไม่ตรงกันบ้าง แต่สุดท้ายแล้วก็ให้มองไปถึงผลประโยชน์หรือสิ่งที่จะมีจะได้นั่นคือสิ่งที่คุณควรจะโฟกัสมากๆในเดือนพฤศจิกายนที่เกี่ยวกับเรื่องของงาน ส่วนในเรื่องของความรักนั้นนะครับชาวลัคนาราศีพฤษภตั้งใจฟังให้ดีนะ ดาวเจ้าเรือนความรักคู่ครองเดินได้กำลังที่ดีในเรือนที่เป็นเกษตราธิบดีแล้วเล็งไปยังลัคนาราศีพฤษภ ดาวที่อยู่ในเรือนที่7เรือนปัตตนิเรือนคู่ครองตรงนี้เป็นเกษตราธิบดีตรงนี้ยังได้ตำแหน่งพิเศษตามตำแหน่งโหราศาสตร์ชั้นสูงของโหราศาสตร์พระตะฮินดูที่เขาเรียกว่าปัญจมหาบุรุษโยค นั่นหมายความว่าชาวลัคนาราศีพฤษภที่ยังโสดอยู่นั้น มีโอกาสจะพบรักหรืออาจจะเจอมาก่อนหน้านี้แล้วแต่ความสัมพันธ์มันดำเนินไปได้ดีและลงตัวมากๆในช่วงเดือนพฤศจิกายน ใครที่มีคนคบมีคนคุยอยู่โอกาสที่จะ มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมีโอกาสที่จะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งต่อกันนั้นสูงมากเพราะว่าดาวอังคารไปได้เกษตราธิบดี คำว่าเกษตราธิบดีก็แปลความหมายได้ว่าหมายถึงการลงหลักปักฐานหมายถึงการพบคนที่ดีพบคนที่ถูกใจความสัมพันธ์ก็มีโอกาสจะดำเนินไปได้เป็นที่น่าพึงพอใจ นะครับแต่ดาวอังคารนี้นั้นก็ไปตรีโกณอยู่กับดาวราหู นะต้องบอกว่าดวงชาวพฤษภนี่แปลกมากทั้งงานทั้งเรื่องความรัก อย่าไปให้ใครเข้ามาจุกจิกจุ้นจ้านกับเรื่องของเรามาก นะครับพูดง่ายๆว่าบางอย่างอาจจะต้องเป็นความลับเหตุผลเพราะว่าดาวราหูนั้นทั้งโยกหลังลัคนาราศีพฤษภและตรีโกณถึงดาวอังคาร แต่กลับดีนะครับกลับทำให้เรามีความรู้สึกสบายใจแล้วก็ทั้งงานและความรักมันดำเนินไปได้ในทิศทางของมัน นี่คือลัคนาราศีพฤษภที่ยังโสดนะครับย้ำว่า ความรักจะลงตัว นะครับพบคู่พบตัวจริงหรือคนที่ ใครที่เราเคยคุยมาก่อน นะครับมีความถูกอกถูกใจต้องกันความรักจะลงตัวมีโอกาสที่จะสัมพันธ์ใกล้ชิดกัน นะครับอย่างแน่นอนในช่วงจังหวะตรงนี้ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วแล้วก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์มันไม่ค่อยดี ความสัมพันธ์มันจุกจิกต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีพฤษภ คุณมีความจำเป็นนะครับที่จะต้อง นะบริหารเรื่องของความรักให้ดีโดยเฉพาะคนที่มีครอบครัวแล้วความรักถ้ายังไม่ถึงกับขาดสะบั้นพยายามหันหน้าคุยกัน นะครับก่อนหน้านี้คุยกันไปคนละทิศคนละทางแล้วก็ไม่ยอมลงให้กัน ก็ทำให้บางครั้งก็จุกจิกชาวลัคนาราศีพฤษภที่มีคู่อยู่แล้วด้วยกฎเกณฑ์ของดวงดาว ที่โคจรแบบนี้แล้วอ่านตามแบบฉบับของซินแสหมิง ใครที่ยังไปต่อได้ก็พยายามนะครับประคับประคองถ้อยทีถ้อยอาศัยไว้ นะเพราะว่าดาวเดินเข้าเรือนเกษตรเนี่ยจริงๆมันดีมาก มันดีมากเลยมันดีสุดๆเลยแต่ต้องบอกเผื่อเหลือเผื่อขาดไว้เพราะว่า ก่อนหน้านี้ชาวพฤษภที่มีครอบครัวเนี่ย กับคู่เนี่ยคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง นี่ก็คือนัยยะสำคัญที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ